อันนี้ต้นละสามพันห้าบาทค่ะ ทรงเตี้ยจ้า ต้นละหนึ่งพันบาทจ้า อันนี้ต้นละสามพันห้าค่ะ ต้นละหนึ่งพันค่ะ ต้นละสามพันห้าค่ะ ต้นละสามพันห้าค่ะ ต้นละหนึ่งพันบาทค่ะ ต้นนี้ต้นละสามพันห้าค่ะ ต้นนี้สามพันห้าค่ะ ต้นนี้ต้นละสามพันห้าค่ะ ต้นละหนึ่งพันค่ะ ค่ะมีต้นสวยๆค่ะ ต้นละหนึ่งพันบาทค่ะ ชมดูได้นะคะ ค่ะ ต้นใหญ่ๆก็มีค่ะ ต้นละหนึ่งพันบาทค่ะ สวัสดีค่ะ